สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม เหรียญ1 บาท เหรียญ2 บาท ในหลวงร9ของเรานะครับ UNC Unused Coin เหรียญไม่ผ่านการใช้งาน มีเหรียญอะไรบ้างมาชมกันเลยนะครับ กดหยุดอ่านเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ สังเกตนะครับ เหรียญ1 บาท จะมี 60 ย้อนลงไป 59 58 55 47 43 เหรียญ2 บาทจะมีตั้งแต่ปี 60 นะครับ แล้วก็ 59 58 ซึ่งเหรียญ2 บาทจะเป็นสีทองหมดเลยสวยมาก ปี 60 จะ 290 ยิ่งปีที่เก่าๆ นานๆ ราคาจะเพิ่มเป็น 350 490 แน่นอนครับ ค่าจัดส่ง 50 บาท สนใจก็เลือกได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเหรียญ2 บาท เพราะมันสีทองอร่ามเลยนะครับเพื่อนๆ ตกเหรียญละ 2 บาท 90 สตางค์ ตีไปเลยเหรียญ3 บาทแล้วกันนะครับ เหรียญ2 บาทปี 60 100 เหรียญ ว้าว เอามาใส่ถาดนี่อย่างสวยเลยอะ ทีนี้จะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินครับ กดหยุดเลยครับ แคปภาพเอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้ หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป และให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้ไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆก็ได้นะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นซองใสไหมครับ จะมีปั๊มตราจากโรงกษาปณ์มาเลย นี่คือใหม่ไม่ผ่านใช้นะครับ UNC เลยทีเดียว ก็จะเป็นการใส่ซองใส แล้วด้านในก็ห่อด้วยซองใส ซีลเป็นระบบสุญญากาศอีกทีหนึ่งสุดยอดไปเลยครับ นี่คือเหรียญใหม่จริงๆนะครับ อยากได้ก็ซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมไปซื้ออุกกาบาตอยู่เนาะ เดี๋ยวไว้ถ้าซื้ออุกกาบาตเสร็จนะครับ ผมสั่งซื้ออุกกาบาตหินปนเหล็กไปเปิดดู YouTube เป็นอุกกาบาตที่หายากสุดและมีแค่ 1% บนโลกนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวซื้ออุกกาบาตเสร็จก็อาจจะมาซื้อเหรียญ2 บาทสีทองก็แล้วแต่นะครับ ชอบอะไรก็ซื้อได้ อ่ะเพื่อนๆคนไหนที่ดู YouTube อยู่ไปกดที่ช่อง YouTube เลยนะครับ มันจะขึ้นมาว่าหน้าหลักวิดีโอแล้วก็ playlist ไปเลือกวิดีโอเลยครับ กดวิดีโอแล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆ ย้อนหลัง 200 กว่าคลิปได้เลยเป็นเหรียญโบราณจากทั่วโลกนะ กดดูย้อนหลังเหรียญโบราณจากทั่วโลก 200 กว่าคลิปได้เลย ก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักวิดีโอ playlist กดวิดีโอเลยครับ แล้วรูดดูเหรียญต่างๆ เหรียญโบราณจากทั่วโลกย้อนหลัง 200 กว่าคลิปได้เลย ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกัก และเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ